เฮ้ย ใครว่า Wearable Tech ปี 2024 มีแต่แว่น วี อาร์ พาหลุดโลกอย่างเดียวบ้าง ผมเชื่อเลยว่า Wearable Tech ต้องไฮเทค ต้องราคาแพง ต้องใช้ยากน่ากลัวน่ากลัวใช่ไหมล่ะ บางคนอาจจะคิดว่าใส่แล้วดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ กลายเป็นเป้าสายตาไปอีก แต่เดี๋ยวความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับเพื่อนๆ Wearable Tech มันไม่ได้มีแค่ gadget ล้ำๆ แต่มันรวมถึงอุปกรณ์ที่ช่วยดูแลสุขภาพเราได้ด้วยนะ อย่างพวก Smartwatch ที่วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ติดตามการนอนหลับ หรือแม้แต่ Smart Patch ที่คอยวัดระดับน้ำตาลในเลือดแบบเรียลไทม์ก็ใช่ ข้อมูลพวกนี้สำคัญมากๆนะครับ ช่วยให้เราดูแลตัวเองได้ดีขึ้นเยอะเลย อ้างอิงจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลก การติดตามสุขภาพอย่างใกล้ชิดเป็นประจำ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังได้จริง สรุปง่ายๆ Wearable Tech ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แถมยังช่วยให้ชีวิตเราง่ายและดีขึ้นได้อีกเยอะ อย่าเพิ่งตัดสินจากภายนอก ลองเปิดใจดู แล้วจะรู้ว่ามันมีประโยชน์กว่าที่คิดเยอะมาก Wearable Tech ไม่ใช่แค่แฟชั่น แต่มันคือเพื่อนดูแลสุขภาพเรานี่เอง เข้าใจตรงกันนะ